สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มินและสารคดีตามรอยเท้าพ่อโดยกรมการพัฒนาชุมชน พาคุณผู้ชมมาที่หมู่บ้านดอนในตำบลแหลมผักเบี้ยอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี หมู่บ้านที่นี่นะคะ จะมีการเดินตามรอยเท้าพ่ออย่างไรไปติดตามชมเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ที่บ้านดอนในหมู่บ้านเล็กๆ ในตำบลแหลมผักเบี้ยอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีแห่งนี้ มินทราบมาว่าชาวบ้านที่นี่นะคะ ได้มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตจนประสบความสำเร็จ ว่าแต่ชาวบ้านที่นี่จะมีวิธียังไงนะ ไปชมกันเลยค่ะ
ที่บ้านนี้ก็ทำประมงรับจ้างเขาทำอวนทำอะไรทีนี้ว่าค่าใช้จ่ายเราไม่พอรายได้ก็คือก็แค่เดือนชนเดือนบางเดือนก็ไม่ชนเพราะว่ากว่าเงินอวนจะออกเนี่ยก็ประมาณ15วัน20วันกว่าจะออกครั้งหนึ่ง
โอ้โห บ้านนี้ปลูกผักไฮโดรโปนิกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทราบมาว่าแถวนี้ทำประมงหมดเลยทำไมบ้านเราถึงปลูกผักไฮโดรโปนิกคะ
มีคนแนะนำให้ทำตรงนี้เป็นอาชีพเสริมช่วงแรกเราก็จะให้เขาสั่งเม็ดพันธุ์สั่งอุปกรณ์ให้
อื
แล้วก็หาหนังสือมาศึกษาไปดูตามงานเกษตรอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็จะเริ่มซื้ออุปกรณ์เองหาแหล่งซื้อหาอะไรมาลองทำทดลองทำเราเอง
ม ค่ะ ค่ะ แล้วก่อนที่เราจะมีการทำอาชีพเสริมเนี่ยก่อนหน้านี้เราทำแค่ทำอวนอย่างเดียว
ก็ ถ้า ใช่ทำอวนทำประมงอย่าง
เป็นยังไงบ้างคะตอนนั้นรายได้
ตอนนั้นก็รายได้ก็คือก็แค่เดือนชนเดือนบางเดือนก็ไม่ชนเพราะว่ากว่าเงินอวนจะออกเนี่ยก็ประมาณ15วัน 20วันกว่าจะออกครั้งหนึ่งแต่ว่าพอมาทำผักตัวเนี้ยเราสามารถมีเงินรายได้เข้ามาทุกวันมีเงินเก็บทุกวันแล้วพอดีแล้วว่าเรามารู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง
อื ม ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยเอามาทำบัญชีรายรับรายจ่ายมาดูว่าเราสามารถลดตัวไหนได้มั่งพี่ก็จะเริ่มเก็บออมแล้วก็จะเริ่มคือใช้เฉพาะส่วนที่จำเป็นอะไรที่ไม่จำเป็นก็จะตัดออกเพราะเรารู้แล้วว่าตัวไหนเราสามารถลดได้เก็บได้ผลที่ได้มาคือทีแรกเลยคือค่าใช้จ่ายกับรายรับปรากฏว่าคือหมดไปพร้อมๆกันเพราะเรายังจากส่วนลดพอเรารู้แล้วทีเนี้ยเราก็มาตัดไอ้ตัวที่ว่าเราที่ว่าไม่จำเป็นออกไป
อ๋อ ค่ะ อา ค่ะ
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงพี่คิดว่าเป็นคือการพออยู่พอกินพอใช้ แล้วก็ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้เข้ามาช่วยให้ครอบครัวเราดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
สามารถแบ่งปันให้คนอื่นได้ด้วย
อา อ๋อวันนี้ขอบคุณพี่มากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะคุณผู้ชมว่าแปลงผักไฮโดรโปนิกแปลงเล็กๆแห่งนี้ จะทำให้พี่วิเชียรมีรายได้มาจุนเจือครอบครัว แล้วก็ยังเหลือเก็บไว้ให้ลูกๆได้เรียนหนังสืออีกด้วย นอกจากบ้านพี่วิเชียรแล้วนะคะ ที่หมู่บ้านแห่งนี้ก็ยังมีอีกหลายครัวเรือนที่ประสบความสำเร็จไม่ต่างจากครัวเรือนพี่วิเชียรเลยละค่ะ
เมื่อก่อนนี้ดิฉันก็มีหน้าที่อาชีพที่บ้านก็มาดอวน แล้วก็มีโฮมสเตย์ของเรา แล้วก็ ทำงานทั่วไปค่ะ ความเป็นอยู่เมื่อก่อนก็เหมือนว่าค่าใช้จ่ายเรามากกว่ารายได้ เราก็จะเริ่มเป็นหนี้มีหนี้ในครัวเรือนอะไรแบบนี้ค่ะ ความพอเพียงของเราก็คืออะไรที่เราทำได้เองเราก็สามารถทำได้เองโดยที่ไม่ต้องไปซื้อลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ในครัวเรือน พัฒนากรเข้ามาช่วยเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงที่พี่เข้าร่วมงานกับเขาแบบเต็มตัวก็3 ปีแล้วค่ะที่พัฒนากรก็เอาเข้ามาให้กลุ่มอาชีพทำน้ำยาทำสบู่ทำผมเช็ดเท้าแล้วก็ทำเศรษฐกิจพอเพียงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ในหลวงท่านให้ไว้ก็เราเริ่มรู้จัก บัญชีครัวเรือนอดออมแล้วก็ใช้จ่ายสิ่งที่จำเป็น
เห็นความพอเพียงของชาวบ้านดอนในก็ทำให้รู้เลยนะคะว่าคำว่าพอเพียงคือพอดีด้วยการดำเนินชีวิตตามสิ่งที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์ สัปดาห์หน้าเรามาติดตามกันต่อนะคะ ว่าครัวเรือนได้มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้อย่างไร และหมู่บ้านนะคะ ได้มีการขับเคลื่อนนำพาชุมชนเดินตามรอยเท้าพ่อแบบไหน จนประสบความสำเร็จและกลายเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ มิลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย